ขาหมูเหลือนะครับทำพะโล้แล้วเหลือเอามาแปรสภาพได้นะครับนี่ นี่นะครับคะน้าก็จะต้องล้างแบบถูๆถูๆนะครับเนี่ยงามมากเลยนะครับถ้างามแบบนี้ก็คือยาฆ่าแมลงจะเยอะนะครับนี่ครับ ถูๆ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 ถู นี่ครับก็ต้องแบบนี้นะครับก็คือต้องมี มีแหว่งๆบ้างนะครับแต่ว่าไม่สวยนะไม่สวยอืม คะน้าล้างเสร็จแล้วนะครับตรงตรงก้านนี่เราก็จะมาปอกเปลือกนะครับนี่นะครับปอกแบบนี้เลยนะครับ นี่มาดู รูดเลยแบบนี้นี่นี่นะครับเขาจะมีเปลือกเขาจะหนานะครับ มันจะเป็นเส้นๆน่ะเคี้ยวยากนี่ครับปอกแบบนี้เลยง่ายดีนี่ นี่ รูดรูดถูถูรู้เรื่องนี่ครับให้เห็นขาวๆแบบนี้เลยนี่ใช้ได้ ตรงก้านก็จะหั่นเฉียงๆนี่นะครับแบบนี้ หั่นเฉียงๆนะครับไม่ต้องท่อนยาวนะครับท่อนประมาณเนี่ยครับประมาณนิ้วหนึ่งแบบนี้นี่พอพอมาถึงช่วงใบก็จะหั่นตรงๆไม่ต้องกว้างมากนี่แบบนี้กระเทียมนะครับก็จะตบ นี่ครับตบแบบนี้ครับ ไม่กระเด็นเสร็จแล้วก็สับหยาบๆนี่สับหยาบๆนะครับ โอเคใช้ได้พอเอามาใส่ในจานคะน้าเลยพริกแดงก็เหมือนกันนะครับเอามาตบนี่ครับตบแบบนี้ โอเคไม่กระเด็น แต่เจ็บมือ หั่นหยาบๆพอ จัดใส่จานขาหมูก็จะเป็นขาหมูพะโล้นะครับอันนี้ก็ เลาะแล้ว เอ๊ะไม่ใช่ยังไม่เลาะดิ นี่นะครับก็ทำไว้เยอะนะครับก็เหลือ กินไม่หมดก็มามามาแปรรูปกันนะครับนี่ นี่ นี่เขาเย็นมาแล้วนะครับเขาก็เลยแบบว่าเลาะง่ายๆนะครับนี่ เราแช่เย็นมาก่อนเป็นไงเราเป็นแข้งๆ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ แช่เย็นก็จะมาหั่นง่ายหน่อยนะครับนี่นะครับก็ หั่นเป็นชิ้นๆเลยแบบนี้นะครับนี่ ง่ายเลยนะครับไม่แตกครับไม่แตก หั่นตามชอบเลยนะครับจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยเสร็จแล้วก็จะมาจัดใส่ในจานคะน้าก็จะปรุงรสกันเลยนะครับ ซอสหอยนางรมซอสหอยนางรมนะครับจะเพิ่มความเข้มข้นนะครับก็ใส่ลงไปเลย นี่ครับเยอะๆแบบนี้ก็เข้มข้นแน่นอนต่อไปก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ลงไปเลยนะครับนี่นะครับแบบนี้นี่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนะครับก็ใส่มาให้ครบๆเลยนะครับซอสซีอิ๊วซอสหอยน้ำตาล น้ำเปล่านิดหน่อย น้ำมันหมู คลึงกระทะให้น้ำมันทั่วกระทะนะครับใช้ไฟแรง โอเค ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับไปเลย โอ้ยโอ้ อะไรนี่ ผัดแบบว่าให้คะน้าเขาสุกนะครับถ้าคะน้าไม่สุกก็จะเป็นเขียวนะครับก็ผัดไปเรื่อยๆครับใช้ไฟแรง นี่นะครับก็ผัดไปเรื่อยๆนี่ครับขาหมูหนึ่งขาเลยนะครับ คะน้าห้าบาทนี่มันต้องอย่างเงี้ยนี่ แมทกันมากเลย เรียบร้อยมา จัดใส่จาน โอ้ย ขาหมูเน้นๆนะครับเน้นๆเน้นๆ เสร็จแล้วครับคะน้าขาหมูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับก็จะกินคู่กับซอสพริกนะครับซอสพริก นี่นะครับมีน้ำจิ้มด้วย รับผิดชอบโดยโฟตี้นะครับโฟตี้ก็เอาไปแล้วนะครับหมูหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ กินเลยครับ การปรุงรสเราก็จะปรุงรสให้อ่อนๆไปก่อนนะครับเพราะว่า อ่า ขาหมูเนี่ยเขามีรสชาตินะครับ โฟตี้ก็กินคำใหญ่ไปเลยนะครับนี่ครับหนึ่งชิ้นไปเลยเคี้ยวเคี้ยวเพลินเลยครับนี้ หมูชิ้นใหญ่ครับมาข้าวเปล่าตามด้วยครับนี่ นี่นะครับก็ซอสพริกนะครับโปตี้ก็ ตักบางๆครับตักบางๆรสชาติก็จะมีเผ็ดบ้างนิดหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดอยากให้เผ็ดมากก็กินพริกไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็อะไรแบบหยาบๆอยากกินเผ็ดก็กินพริก ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ต้องกินพริกนี่นะครับอืม คำใหญ่มากแล้วโปตี้ก็ตั้งใจเคี้ยวเลยนะครับไม่มองกล้องเลยครับอืม นี่นะครับโปตี้ยังเด็กอยู่นะครับก็เลยต้องแบบบำรุงเลยนะครับบำรุงครับหมูเลยนะครับขาหมูเลยไปครับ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 โอ้ย